เองอยากได้เงินไปตั้งตัวใช่ไหม เดี๋ยวยายจะให้นะ ยายขอบใจเองมาก ที่เองอะทำบุญให้ยาย เองไปที่หลังบ้านนะ มันจะมีโอ่งใส่น้ำอยู่ เองไปเทน้ำออก แล้วก็ขุดลงไปใต้โอ่ง ยายฝังหีบเอาไว้ ของในนั้นน่ะยายยกให้หนูนะ แล้วหลังจากนั้นเราก็แบบสะดุ้งตื่นขึ้นมาค่ะ เวลาประมาณตีสี่ครึ่งพอดี เราก็เลยตัดสินใจไปที่หลังบ้าน ทำตามที่ยายแกบอก ก็ไปเทน้ำออกจากโอ่ง แล้วก็เอาเสียมมาขุดใต้โอ่งนั้น ขุดอยู่นานเหมือนกันค่ะ จนเราก็เริ่มท้อแล้ว จนเราขุดไปอีกสักสองสามครั้งค่ะ เราก็รู้สึกว่ามันมีของแข็งอะมากระทบกับเสียมอะค่ะ เราก็เลยใช้มือค่อยๆคุยดู